สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ลุงลมพามาใส่กุ้งครับ ใส่กุ้ง ไปชัยภูมิก็บ่มีหม่องใส่ กลับขึ้นมาคือเก่าครับ มาหมายเก่า เฮามาลุ้นเบิ่งว่าตอนใส่น่ะลุงลมบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มายามเบิ่งว่ามันสิถืกบ่ เฮามาลุ้นนำกันพี่น้อง ครับ มากดปิดกดเปิดเดี๋ยว เอาเบิ่งหลังแรกพี่น้อง หลังแรก หลังแรก โอ้ สวด โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่หลายพี่น้อง ถืกอยู่ครับ <coughs> เว้ย พุ่น เอาเบื้องหลังสอง โอ้ หักเถอะเนาะ หลังนี้ก็บ่ใครถืกพี่น้อง ถืกก็บ่หลายพี่น้อง ถืกบ่หลาย เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง โอ้ย หักเบิดแล้ว เออ หลังนี่ไคแน่พี่น้อง โอ้ย หลังนี่ไคแน่อยู่ โอ้ย พังเบิดแล้ว อันนี้ก็ได้ หลังนี่ไคแน่อยู่พี่น้อง ไปติดอีหยังมันคือจังหักบ่เข้า ปุ่นเสียงปลาครับ ปุ่น หลังนี้ไคแน่อยู่ เบิ่งหลังนี้พี่น้อง สวด โอ้ หลังนี้คักพี่น้อง นี่ ว้า ว้า ปุ่นนะพี่น้อง หลังนี้หมานเลยพุ่น อยู่ในโกนพุ่นก็มีพุ่น พุ่นพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ พี่น้อง หลังนี้หมานพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงลม มันหมานแล้วครับ พุ่นน่ะ เต้นดุงเด้งดุงเด้งอยู่พุ่นครับ เอ้า ครับ แม่บ้านฮับ ครับ หลายๆ ครับ ได้หลาย อันนี้ เคิ่งโลได้ครับ พี่น้อง ไป นำกันอีกหลังอื่นพี่น้อง น้องเอ้ย หลังหนึ่งถืก หลังนี่ก็ขอให้ถืกเด้อ สวด โอ้ บ่หลายพี่น้อง หลังนี่บ่หลาย ส่วนมากเป็นกุ้งหลังนี่พี่น้อง อ่ะ ติดตามนำกันอีกพี่น้อง พี่น้อง อยู่ใกล้ๆ น้ำเลย กล้องก็ได้ สวด โอ้ หลังนี้คักพี่น้อง ว้า เห็นบ่ หลังนี้คักพี่น้อง หลังนี้คักเพื่อ ลุงลม เอากล้องลงมานำเด้อครับ เพื่อ นะครับ ลองดู นี่มันมักติดเทิงตาจั่งซี้ครับพี่น้อง มีปลาซิวหางแดงกับปลาขาวครับพี่น้อง ปลาซิวหางแดงกับปลาขาว ผู้นั้นคัก งานครับ เอา มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง หลังนี้อยู่ไกลอยู่น้ำลึกเด้อพี่น้อง พวกเอาไม้ต่อยเอาเด้อ ลุ้นมันดู โอ้ย บ่ถืก บ่ถืกพี่น้อง บ่ถืก หลังนี้ ถืกบ่หลาย อ่ะ ติดตามกันพี่น้อง หลังนี้พี่น้อง หลังนี้อยู่ใกล้ลุงลมเนี่ย สวด โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง พุ้นครับ พุ้น เห็นบ่ ปลาซิว นี่ครับ งามๆ เอาลุงลมสิบ่ได้ให้เบิ่งอีกเด้อครับ ถ้าไปเบิ่งสรุป เพราะว่าลุงลมลงน้ำ ลงน้ำแบบนี้ ปูน น้ำฟังไปพุ้นครับ อ่ะ ลุงลมขอเก็บก่อน ติดตามให้ลุงลมอีก มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง เนี่ย อืด สวด โอ้ ก็ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่นะ ได้อยู่ ครับ อ่ะ ติดตามชมกันอีกพี่น้อง ครับ ปลาซิวหางแดง ไปนำกันพี่น้อง ครับ กะมังเฮา เอาเสียลายปกกุ้งไว้ กุ้งมันเต้นออกครับ ก็ได้หลายอยู่ครับ กุ้งกับอันนั้น หมู่เฮาบ่ทันปลดก็พี่ครับ หมู่เฮาทันได้ปลด พุ้นครับ ก็มี เอา จั่งใดกะติดตามนำกันอีกพี่น้อง นี่เพิ่งได้ 20 หลังครับ เอา เฮาไปติดตามนำกันอีกครับ ครับ สดๆ ใหม่ๆ เลย กุ้งก็เต้นๆ อยู่พี่น้อง พุ้น กุ้งก็เต้นๆ ปลาซิวก็สดๆ เลยครับ ปลาซิว ปลาขาวน้อยครับ สดๆ ผู้ใดอยากหมกกะว่ากันไปครับ นี่ครับ โอ้ ท่านปลดก็มีอีกอยู่ครับ พี่กำลัง แม่บ้านก็เอามาปลด 10 หลังครับ ครับ บ่ใคร่ถืกปานใดครับ มื้อนี้ บ่ถึงเป้าหมายปานใดครับ แต่ว่างาม งามครับ โอ้ย หาใส่ยาก หากินยากเลยพี่น้องเอ้ย ลุงลม มากับแม่บ้านสองคน พุ้น หากิน หากินไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ลุงลมเด้อครับเด้อ ลุงลมคนทำมาหากิน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ไปอย่างอื่นครับ หายากครับ พุ้นวิวน้ำครับ ปู๊น น้ำก็ขึ้นหลาย หากินยากครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ